เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
นี่มาแล้วนะเซลล์นัดจัดมาให้แล้ว2คันใครที่กำลังหา NISSAN JUKE อยู่นะ มีทั้งหน้าแรกหน้า minor change เป็นไฟลูกศรโค้งแล้วนะครับผมนะสวยกริบทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียข้อได้เปรียบแตกต่างกันนะครับผม2คันนี้นะฮะแต่เป็นตัวท็อปเหมือนกันเลยทั้ง2คันคือ NISSAN JUKE 1.6V คันสีดำไฮไลท์เลยฮะไมล์ 20,000 โลตัวท็อปสุดนะครับผมย้ำนะฮะว่าไมล์แท้นะครับผม 20,000 โลประวัติเข้าศูนย์ไล่มาตั้งแต่ปี 2014 ยันปีปัจจุบันเลยนะครับผมราคาขายเท่ากันฮะ2คันนี้ 268,000 บาท คันนี้มันเป็นหน้า minor change แล้วไฟมันจะมีหยักขึ้นมาตรงนี้คันนี้จะไม่มีนะผมจะได้หน้าหล่อแล้วนะฮะรถตัวท็อปเหมือนกันนะครับผม 1.6V เลขไมล์ 150,000 กิโลรถเป็นปี 2015.17 นะครับผมจะได้ปีที่ใหม่กว่านะครับนี่คันสีแดงคือรอบคันให้เห็นกันเลยฮะ NISSAN JUKE 1.6V ตัวท็อปสุดไมล์ 150,000 กิโลรถปี 2015.2017 นะครับ นี่สวยๆเลยนะผมเฉลี่ยตามปีก็วิ่งปกตินะฮะไม่ได้เยอะอะไรรถเกือบ10 ปีแล้วนะฮะนี่คันนี้มีพรมกระดุมมาให้แล้วด้วยนะฮะเบาะหนังยังสวยๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยเพดานสะอาดภายในสะอาดมากนะภายในเป็นดำตัดแดงนะผมตรงคอนโซลกลางนะแผงประตูข้างก็เป็นแดงด้วยนะครับโครงสร้างเดิมๆ 100% ทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดฝาท้ายนะครับผมสันหลังซ้ายสันหลังขวานะฮะรอยพับรอยเม็ดอาร์คนะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับนี่ส่องกันได้เห็นชัดๆแบบเรียวๆรอย QC ทุกจุดอยู่ครบเลยนะครับเอาส่องภายในส่องเลขไมล์ส่องอะไรอยากส่องตรงไหนส่องกันไปเลยฮะพวงมาลัยคอนโซลกลางจอเปลี่ยนจอมาให้แล้วด้วยนะเป็นจอของ Kenwood นะครับผมกล้องหลังก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะฮะออปชั่นก็ครบๆเพราะเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมสวยมากนะฮะวันนี้ห้ามพลาดเลยนะมีทั้งสีแดงและสีดำเลยนะฮะต่างปีต่างเลขไมล์แต่ว่าตัวท็อปเหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยนะฮะสภาพเบาะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้อีก1 ปี 10,000 กิโลเลยนะครับ นี่เบาะด้านหลังนี่สวยกิ๊บเลยหนังยังตึงๆได้ไม่ขาดไม่ลุยเบาะไม่ยับไม่ขาดนะครับผมเอาส่องให้เห็นห้องเครื่องกันไปเลยฮะทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมน็อตยึดฝากระโปรงซอกซ้ายซอกขวาแก้มซ้ายแก้มขวาและก็แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบเลยนะครับผมเดิมจากศูนย์เดิมจากโรงงานนะมาจากโรงงานยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นเลยนะเดิมทุกจุดเลยนะลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเลยนะฮะสวยมากๆนะสองคันนี้นะครับ เอามาให้ดูกันอีกรอบนึงนะฮะเผื่อใครยังไม่เห็นนะว่ารถมีรถอะไรเข้าใหม่มาบ้างนะครับผมวันนี้นี่เอามาให้ชมจัดมาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบโครงสร้างเดิมแท้ 100% แน่นอนนะครับสรุปอีกทีนะครับผม NISSAN JUKE ตัวท็อปสุด 1.6V เลขไมล์ 150,000 กิโลรถเป็นปี 2015.2017 นะครับราคา 268,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดไม่เสีย VAT ซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะผมจบไปนะเจ้าคันนี้อ้าวมาคันไฮไลท์ของเราเลยนะสีดำนะ NISSAN JUKE ตัวท็อปสุดรอบคันเลยฮะตัวท็อปสุด 1.6V ปี 2014 เลขไมล์ 20,000 กิโลครับไม่ได้โกหกนะ 20,000 กิโลไมล์แท้รับประกันแน่นอนนะประวัติเข้าศูนย์มีครบเลยนะตั้งแต่ปี 2014 ยันปีปัจจุบันนะครับภายในเบาะหลังนี่ยังป้ายแดงเลยฮะภายในข้างหลังนะสวยมากแผ่นข้างหลังนี่แทบไม่วางของเลยดีกว่าฮะแผ่นเดิมจากศูนย์แท้เลยนะฮะจู๊กนี่ ยกให้ดูยกได้ไหมยกได้เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ก็อยู่ครบเลยนะครับยางอะไหล่อยู่ใต้นี้นะนี่แผ่นพลาสติกนี้จะมีร่องไว้นะครับส่องหัวน็อตให้ดูกันหน่อยนะน็อตยึดฝาท้ายนะก็เดิมทั้งคันนะคันนี้ก็ออกใบรับประกันให้เช่นกันนะผมรถของเราทุกคันออกใบรับประกันให้ทุกคันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมคลายความกังวลของลูกค้าได้เลยนะครับ 23,445 กิโลไมล์แท้นะผมเจ้าของเก่าเข้าศูนย์แทบจะทุกหลักพันกิโลเลยนะรถ 11 ปีแต่ไมล์ 20,000 กิโลหาไม่ได้แล้วนะครับผมวันนี้มีที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะไมล์แท้ตรวจสอบเรียบร้อยทุกจุดนะครับผมเบาะก็สภาพสวยๆตามเลขไมล์เขาเลยครับผม 20,000 กิโลไม่มีอีกแล้วนะ เลขไมล์แบบนี้ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว 268,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวตเหมือนกันนะเพราะเป็นรถบ้านแท้ 100% นะครับผมซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์จอกลางก็เปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้แล้วนะครับส่องห้องเครื่องกันไปเลยครับผมมาจากโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นเลยครับไม่มีแกะแงะแคะน็อตสักตัวเดียวเลยนะครับผมสภาพเดิม 100% ห้องเครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะไม่ว่าจะคานหน้าเลขคัสซีแผ่นเพจหัวน็อตซ้ายขวาแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมหมดเลยนะออกใบรับประกันให้เช่นกันนะครับผมแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานก็ยังอยู่นะครับ NISSAN JUKE 1.6V ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมรถปี 2014 เลขไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม 20,000 กิโลหาไม่ได้แล้วนะหายากมากๆตอนนี้เราไปหามาให้แล้วนะครับผมนะราคาเพียงแค่ 268,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมรถ 11 ปีวิ่งแค่ 20,000 ไม่มีอีกแล้วไมล์แท้แน่นอนนะออกใบรับประกันให้ทุกคันนะผมนี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกอไมล์ตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะครับเล่มทะเบียนตัวจริงเราก็มีให้ดูนะครับผมไม่ว่าจะคันนี้คันนี้หรือว่าคันไหนในโชว์รูมของเราลูกค้า อยากดูของคันไหนสามารถติดต่อหาเซลล์ได้เลยนะผมขอดูได้เลยจากเซลล์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ยังมีประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลสำหรับรถทั้งคู่เลยนะฮะใครสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงนะผมติดต่อหาเซลล์นัดได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร 0924871015 นะครับเบอร์นี้จะ add มาหรือว่าจะโทรมาก็ได้หมดเลยนะครับผมยินดีรับทุกสายนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะกับเจ้า NISSAN JUKE 2 คันนี้สวยกิฟทั้งคู่นะครับผมสวัสดีครับ